เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
มาตรการคลายล็อกนะคะเราจะไปดูคู่รักคู่นี้กับคุณ คู่รักลุงลิงไงคะคุณขาคุณเต๋อคุณใหม่ไง
อ๋อคุณเต๋อคุณใหม่ดาวิกา
ใช่ค่ะน่ารักน่าเอ็นดูทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยเขาก็แบบว่าเออ work from home อยู่ที่บ้าน เราก็จะเห็นแฟชั่นเซ็ตของคุณใหม่ใครที่ได้ติดตามนะ แล้วก็ส่วนคุณเต๋อนั้นล่าสุดคุณขาตั้งแต่มาตรการเริ่มคลายล็อกแล้วคุณ คือต้องบอกว่าความหวานความน่ารักความสดใสของคู่นี้ก็ยังอยู่ยืนยงยาวนานมากจริง ๆนะคะ
อืม
ล่าสุดคุณเห็นไหมภาพในอินสตาแกรมของด้านคุณเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยที่เป็นลงภาพเฮ้ยเหมือนโอปป้ามากแม่เอ้ย
โอ
คุณนะคะสไลด์ภาพนิดนึงมันจะมีรูปหนึ่งที่เขาแบบว่าลงภาพล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวเนี่ยคะ
้ โอ้คุณใหม่ก็สวยมากๆอ่า
ใหม่ก็สวยนะคะอะแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยประเด็นนี้ค่ะคุณนะคะ
ครับ
เป็นภาพที่สาวใหม่เนี่ยไปคอมเมนต์นะคะ ใต้ภาพของคุณเต๋อที่โพสต์นะคะ คุณขาไม่แน่ใจว่ามีภาพไหมถ้าไม่มีดิฉันมีนะ
อืม เออนะยกขึ้นมาเลยถ้าเธอมี
นี่นะคะ นี่ค่ะ ภาพนี้หล่อโอปป้ามากภาพนี้อยากให้เห็นภาพนี้
ยกขึ้นมาเลยจ้ะ อันยองอาเซโย
กล้องไหน อันยังไงสิยอ
อันยองอาเซโย
ค่ะ ขอดูหน่อยค่ะอ่ะขอดูนะ
อ่ะให้ดูภาพนี้หน่อยอ่านี่ไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาพร้อมกับเธอเลย
นี่ภาพนี้อ่ะมาแล้วมาแล้วโอเคภาพเดียวกัน ภาพเดียวกัน ภาพนี้เลยค่ะ
เออ
ลงในอินสตาแกรมล่าสุดนะคะ คุณขา แล้วก็สาวใหม่เนี่ยไปคอมเมนต์บอกว่า ลุงน่ารักจังเลย
อืม
เออ ลุงน่ารักจังเลย หลังจากนั้นนะคะ ไม่นานค่ะ คุณเต๋อก็รีบมาตอบเลยทีเดียวค่ะ ลุงรีบมาตอบด้วยคำหวานๆบอกว่า
เออ
หนูน่ารักกว่า
เออ
เออ เอาสิ เอาสิ
ครับ
งานนี้เลยค่ะ แฟนคลับก็ไปกดหัวใจกดถูกใจคอมเมนต์กันแบบรัวๆเลยนะคะ
โอ้โหโอ้โห อ่า
ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่น่ารักนะคะ คุณขา คือตั้งแต่แบบว่าต่อให้จะสถานการณ์แบบไหน แต่ความรักของคู่นี้ก็หวานหยดย้อยให้แฟนคลับได้กรี๊ดกราดได้ฟินกันนะ
เออคือมีพัฒนาการการหวานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเราดูปุ๊บเลื่อนไปเจออินสตาแกรมของทั้งคู่ปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมคู่นี้มันน่ารักฟุ้งฟิ้งตะมุตะมิจังเลยความหวานมันแบบ
อืม ใช่ ค่ะ น่ารักแล้วก็แบบว่า
เท่าทวีคูณขึ้นมา
นอกจากความรักความหวานแล้วก็คือหน้าตาผิวพรรณทุกอย่างของเขามันสดใสเปล่งปลั่ง
โอ้โหแจ่มใสมาก
นี่มันคือผลของการที่แบบว่าคนมีความรักอะเนาะที่เขาบอกว่าอะไรก็จะดูดีไปหมดเลย
ใช่ เขาเลยบอกไงคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
เอ
ถูกปะ
อแม่หมอมีความรักตลอดเลยใช่ไหม
ไม่มีฉันบอกเธอตลอดว่าฉันถือศีล
แต่ดูอ๋ออ๋ออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำ
ใช่ถือศีลสวดมนต์ใช่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้เราดูเด็กตลอดเวลา
ทำให้ดูโอ้โอ้ โอเค ใครที่ไม่มีความรักก็ไม่เป็นไร เพราะว่านี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็สวดมนต์ดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายนิดนึง
เออ
จะได้ดูเด็กเหมือนพี่หมอคุงตลอดนะคะ
เนาะ